วันนี้มากับอีกหนึ่งเคสใหม่นะครับ เป็นรถยนต์ Mazda 2 Skyactiv Diesel คันนี้คือลูกค้ายกมาเลยมีปัญหานะครับ คือว่าคันนี้ได้มีการไป service ซ่อมแซมมาแล้วนะครับ แต่ลูกค้าแจ้งว่ามีควันขาวนะครับ แต่สรุปแล้วเนี่ยคือลูกค้ามาบอกทีหลังนะครับ ว่าเปลี่ยนหัวฉีดไป 2 หัว แต่พอทางผมมาเช็คจริงๆเนี่ยโค้ดหัวฉีดกับหัวฉีดที่เปลี่ยนเข้าไปจริงๆเนี่ยมันไม่ตรงกัน พอโค้ดหัวฉีดนะครับที่อยู่ที่หัวฉีดด้านบนเนี่ยครับตามที่เห็นในวิดีโอเลยตรงเนี้ยจริงๆเนี่ย Mazda 2 Skyactiv Diesel เนี่ยโค้ดหัวฉีดทั้งหมดนะครับมันต้องทำการลงทะเบียนผ่านกล่อง ECU ไม่งั้นเนี่ยหัวฉีดจะทำงานนะครับไม่ตรงตามที่กล่อง ECU สั่ง และทำให้บางทีมันเกิดปัญหาเช่น ควันขาวเครื่องสั่นเร่งไม่ขึ้นรถกระตุก check engine โชว์นะครับสำหรับตัวปัญหานี้ รถคันนี้นะครับลูกค้าก็วิ่งมาแล้วนะครับ180,000 กิโลนะครับแล้วก็มีการตัด DPF มาด้วย แต่ทีเนี้ยพอหัวฉีดมีปัญหานะครับ DPF ไฟล์จูนต่างๆ ก็ไม่สมบูรณ์เนี่ยทางเรานะครับก็ทำการนะครับ coding หัวฉีดใหม่นะครับอันนี้จะเป็นท่อ DPF ที่ลูกค้าทำมา ลูกค้าก็สามารถใช้ท่อเดิมได้ แต่ว่าทางเราเนี่ยจะจูนปิด remap ให้ใหม่นะครับแล้วก็จะ coding ตัวหัวฉีด learning ตัวหัวฉีดใหม่เพื่อตั้งค่าการฉีดนะครับให้มันได้ตามมาตรฐานของ standard โรงงาน ตอนนี้ก็ทำการ coding เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่ไฟล์จูนเข้าไปใหม่ก่อน เพราะว่าของเดิมเนี่ยไฟล์จูนไม่สมบูรณ์ทำให้รถมันวิ่งไม่ได้ มีอาการกระตุกควันขาวนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของกล่อง ECU นะครับที่เราต้องทำการเชื่อมต่อนะครับ เรียนรู้ตัวโค้ดหัวฉีดใหม่เข้าไป เพื่อที่จะทำให้หัวฉีดทำงานได้ครับ หัวฉีดนะครับในรถยนต์ Mazda 2 Skyactiv Diesel เนี่ยทั้งหมดก็จะมี 4 หัว ซึ่งแต่ละหัวนะครับสำคัญมากๆนะครับ ตั้งใจฟังคือแต่ละหัวเนี่ยโค้ดบนหัวหัวฉีดจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเรากรอกข้อมูล learning เข้าไปในกล่อง ECU ผิดแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยหัวฉีดแต่ละหัวก็จะทำงานได้ไม่ตรงตามที่กล่องสั่ง พอมันทำงานได้ไม่ตรงตามที่กล่องสั่งนะครับ ค่า correction factor หรือค่าที่มันจะปรับการ calibrate หัวฉีดแต่ละหัวเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากัน อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ มันก็คือค่า correction factor ของตัวหัวฉีด จะสังเกตนะครับ ค่าที่อยู่ในตารางกล่อง ECU ทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องตรงกับค่าที่อยู่บนตัวหัวฉีดนะครับ ถ้ามันไม่ตรงกันยังไงรถก็วิ่งไม่ได้ครับ
สำหรับรถลูกค้าคันนี้นะครับ Mazda 2 Diesel เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติอย่างนี้ก่อนก็คือว่าลูกค้าเนี่ยยกมาให้ผมทำนะครับ ก็คือ1ครับรถขับไม่ได้ครับ มีควันขาวเปลี่ยนหัวฉีดมาด้วยนะครับ แล้วก็มีตัดระบบท่อ DPF ท่อ cat มาจากที่อื่นนะครับ ทีเนี้ยประเด็นคือรถเนี่ย1อาการควันขาว 2 ขับไม่ได้ 3นะมีอาการกระตุกไฟโชว์นะครับ แก้ยังไงก็ไม่จบพอเรามาตรวจเช็คจริงๆเนี่ยรถคันนี้ วิ่งมา180,000นะครับ มีการเปลี่ยนหัวฉีดมา 2 หัวนะครับ ตามที่ลูกค้าบอก แต่ทีเนี้ยการเปลี่ยนหัวฉีดรถ Mazda 2 Skyactiv Diesel นะครับ มันจะไม่เหมือนพวกรถกระบะนะครับ หรือรถยี่ห้ออื่นๆที่เป็นรถcommon rail หัวฉีดนะครับ ตัว Mazda2 Diesel ของเราเนี่ย เวลาทุกครั้งที่เปลี่ยนหัวฉีดนะครับ คือ 1 เลยขั้นตอนแรกคือ มันต้องทำการลงทะเบียนหัวฉีด หรือว่า coding หัวฉีดเข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่โค้ดหัวฉีดเข้าไปเนี่ยรถครับกล่อง ECU มันจะไม่เรียนรู้ว่าตอนนี้รถมีการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับ แล้วก็ใช้หัวฉีดเบอร์นั้นๆนะครับ พอมันไม่ sync กันนะครับ มันไม่สื่อสารกันเนี่ย ECU กับหัวฉีดเนี่ย เวลามันสั่งจ่ายน้ำมันอ่ะ มันก็จะเพี้ยน เพราะว่ามันเคยจำได้ว่าตัว correction factor ของตัวหัวฉีดตัวหนึ่งนะครับ มันเป็นแบบนี้ พอเราเอาหัวฉีดที่เป็นโค้ดใหม่ทะเบียนใหม่เข้าไปปุ๊บ มันก็ยังจำค่าเดิมอยู่ มันก็สั่งจ่ายแบบเดิมนะครับ ซึ่งการทำงานของหัวฉีดกับกล่อง ECU เนี่ย มันจะ sync กันตามค่า correction factor ของหัวฉีดแต่ละหัว จะมีโค้ดอยู่ที่หัวฉีดนะครับสำหรับ Mazda2 Diesel สำหรับคันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการโค้ดหัวฉีดใหม่นะครับ learning ใหม่ แล้วเดี๋ยว remap ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ไฟล์ทุกอย่างเข้าไปปกติแล้วนะครับ หลังจากใส่ไฟล์เข้าไปนะครับ รถ เร่งได้ปกตินะครับ ไฟเครื่องไม่โชว์แล้วนะครับ อันนี้ลูกค้ายกสไลด์มาเลยครับ เพราะว่าขับไม่ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังไล่น้ำนะครับ ไล่น้ำเสร็จเดี๋ยวก็ออกไปวิ่งจูนกัน ก็ฝากไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้Mazda2 Diesel อยู่แล้ว อยู่บางทีอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าไม่มีอู่เฉพาะทางนะครับ ที่สามารถลงทะเบียนหัวฉีดได้เนี่ยแนะนำนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนหัวฉีด เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนโดยไม่ลงทะเบียนเนี่ยอาการมันจะหนักกว่าเดิม แล้วพอเราเปลี่ยนไปไม่ลงทะเบียนแล้วเราฝืนใช้ไปนานๆเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้นะครับ เพราะว่ามันสั่งฉีดผิดจังหวะนะครับพอผิดจังหวะเนี่ยการเผาไหม้การจุดระเบิดทุกอย่างมันก็เพี้ยนไปหมดนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับMazda2 Diesel ใครที่จะเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ต้องมีเครื่องมือลงทะเบียนหัวฉีดด้วยไม่งั้นรถจะมีปัญหาขับไม่ได้ครับ แบบคันนี้เลย ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหา Mazda นะครับ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ FEELIQ Motorsport นะครับ หรือ Line Official ของร้านนะครับ สัญลักษณ์แอดนะครับ แล้วตามด้วย FEELIQ นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบปัญหาตลอดครับ ถ้าไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนอะไรก็โทรมาถามเบอร์ติดต่อจะอยู่ในแฟนเพจนะครับ